เอาง่ายๆความรู้สึกมึงอะที่ได้ยินได้ฟังได้ประสบมาครับเป็นเป็นประสบการณ์ต่างๆนั้นนะทั้งฟังทั้งนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะไรจินตมยปัญญากับอะไร
อ๋อ
สุตะ
กับปัญญา
จินต
ใช่ไหม
ปัญญาที่คิดเอาเอง
จินตมยปัญญาคือการได้ยินได้ฟังได้อะไรมันเลยคิดเอาจินตนาการได้ จินตนาการได้ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่มันไม่ใช่ว่าปรุงแต่ง ไม่ใช่สังขาร มันจินตะเนี่ยมันมันคือเพราะการได้ยินได้เห็น ได้รับรู้ได้ร่ำเรียนได้อะไรต่างๆมันเลยเกิดปัญญาตรงนี้เขาเรียกจินตมยปัญญา สามารถจินตนาการได้ว่า จินตนาการได้ ส่วนไอ้ความคิด ที่เราบอกเออมันจะคิดไปทำมันมาจากตัวสันดาน ก็มันปัญญามันบอกว่าอย่าทำแต่สันดานบอกเออช่างมันเถอะใช่ไหมแต่ความคิดมันบอกว่าช่างมันเถอะพอความคิดบอกช่างมันเถอะเราตามเลยแต่ถ้าความคิดจินตมยปัญญาเราจากการที่เราได้รับรู้ถามว่าอาจารย์ในรีสอร์ทไหมก็ต้องทำต้องทำรู้หมดอะ
มาสาม
แต่พอถึงเวลาจะให้ลงมือทำครับ
ทำไม่ได้
เอาสะดวกเอาง่ายเขาเรียกเอามักง่ายไง มักที่ง่ายความคิดมันคิดเอา มักเอาที่ง่าย เลยไม่เอาจินตะ คือตัวปัญญาไปแก้ไข เนี่ยเลยบอกเอาตัวปัญญาเนี่ยไปสู้เอียกับไอ้นี่เอาไอ้ฉลาดไปสู้เอียกับไอ้โง่ก็โง่ชีวิต รู้ป่ะเอาไอ้ฉลาดมาเป็นตัวนำไอ้โง่สิ ไปสอนไอ้โง่ไอ้โง่มันจะได้แก้ไขไง ไอ้ตัวเนี้ยที่มันติดมาเป็นสันดานเนี่ยเราต้องเรียกมันว่าไอ้โง่ เพราะมันมันไม่โง่โง่เนี่ย ทั้งนั้นเลยที่มีในกูอ่ะเออมันเริ่มรู้เข้าใจนะเอาไอ้ตัวที่ได้ยินได้ฟังอยู่เรื่อยๆเนี่ยคือจินตมยปัญญามันเกิดจินตจินตนาการได้ว่าเออเนี่ยคือสิ่งดีและความคิดมันเริ่มมองเห็นเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าเลยเอาไอ้ปัญญาที่เราได้รับได้ยินได้ฟังไปแก้มัน เราถึงได้เราอ๋อรู้แล้ว ไม่ทำอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยเนี่ยชิบหายไปเพราะนั้นนะเพราะทำอย่างนี้ไงทำอย่างนี้ไงมันเริ่มมองเห็นไงเ
อ่า อ่า
เพราะว่าเขาไม่ถูก
พราะว่าจินตมยปัญญามันเกิดแล้วไง
ใช่ ค่ะ
คือจะเป็นญาที่จะสามารถจินตนาการได้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรถูกอะไรไม่ถูกแต่ไอ้สันดานที่มันติดอยู่แล้ว
สันดาน
หลวงปู่ถึงบอกไอ้ตัวความคิดเนี่ยเรียกว่าจิต สันดานมันติดอยู่ในจิตจินตมยปัญญาทั้งหลายที่เกิดขึ้นมันก็มาจากอะไร จิตเหมือนกันแต่มันเป็นจิตอีกส่วนหนึ่งที่มันสร้างสิ่งดีๆขึ้นมา เข้าใจไหม มันสร้างเอาสิ่งดีขึ้นมาเราจึงเรียกว่าอะไรใจ หรือว่าสติ เมื่อไหร่ที่เรารู้ตัวเราจึงคิดได้ ว่าโอ้ยจริงๆแล้วเรามีส่วนนี้นะส่วนดีเนี่ยที่เราได้ยินได้ฟังได้เรียนรู้ได้ศึกษา
อืม
ได้เข้าใจได้เห็นได้มีประสบการณ์ต่างๆนานามามันเป็นสติ อ่าแยกมันออกมาให้เห็นว่าอ๋อนี่ไงถ้าเรา มีสติเมื่อไหร่เราจะนึกถึงอะไรเรื่องดีๆถ้าเราไม่มีสติปั๊บเรานึกเรื่องดีๆไม่ได้ มันล่องลอยปมกงพอปล่อยมันปั๊บทำให้อะไรไอ้จิตเนี่ยที่มันสะสมอะไรวะ สิ่งไม่ดีทั้งหลายแหล่นะ
เรื่อย
มันก็จะออกมาเพราะอะไร ของเก่ามันอยู่ไหมมันอยู่ในจิตเรา อยู่ในความคิดเราว่าทำไมวะ แต่พอเรามีตั้งสติได้เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่อยากดีกว่าไม่ยุ่งดีกว่าปล่อยมันดีกว่า นี่คือ สิ่งที่สอนเราดีๆเมื่อไหร่ที่เราขาดสติ เมื่อนั้นเป็นไง ควายตัวหนึ่ง ถูกป่ะ
อืมค่ะ
เอาแต่เรื่องโง่ๆเนี่ยออกมาอยู่เรื่อยถ้าเมื่อไหร่เรามีสติเราก็เริ่มรู้สึกตัวอุ้ยไอ้นี่ทำไม่ได้เลยอุ้ยไอ้นี่อย่าทำนะแต่เราไม่ได้ไปแก้มันไง ไม่ไปแก้ไอ้ตัวสันดานไงพอมีสติปั๊บเฮ้ยไม่ได้นะทีหลังมึงอย่าทำนะไอ้เรื่องนี้มันไม่ดีเนี่ยพาให้มึงเสียหายอย่างง้นอย่างนี้ไล่ย้อนยาไล่ยาวมาเลยสอนตัวเองไล่ยาวเลยเนี่ยเนี่ยย้อนไปนู่นนั่นเนี่ยเพราะมึงอย่างนี้มึงเกิดอย่างนี้เพราะมึงอย่างนี้ ให้มันกลัวให้ได้ พอเราขาดสติมันมาอีกแล้ว สติเราก็จะมาเร็วขึ้นแล้วปึ๊บเอ้ย โอ้โหมึงยังมีอยู่นะเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ ศัพท์ ภาษาธรรมเขาเรียกว่าอะไร อ๋อนี่ไง เขาเรียกว่าสันดาน ต่อมาเราอีกเมื่อเองยังมีอีกว่าอ๋อไอตัวนี้มันฝังลึก เรียกอนุสัย ใช่ไหม อย่างเงี้ยเราก็ความเข้าใจมันทีละขั้น หรือมันทีละขั้น พระเจ้าเรียกว่าอะไร
อ่า
สัพพิตต
สัจจะ
ปริโยทปนัง
โยทปนัง
ค่อยๆลื้อมันทิ้ง
ค่อยๆหรือทิ้ง
เนี่ยพระเจ้าสอนสัจจิตตปริโยทปนังสัจจิตตปริโยทปนังต้องได้ด้วยอะไร พระเจ้ามรรคแปดไง คือต้องมีอะไร
สมาธิ
ความรู้ใช่ไหม ความคิด เมื่อกี้ความรู้ความคิด ใช่ไหมคำพูดใช่ไหมการทำงานการปฏิบัติ
ชอบ การทำงานชอบ สติ
ชอบดีๆทั้งนั้นพวกนี้ มันมาจากอะไร ความรู้มาจากอะไรได้ยินได้ฟังได้ทำได้โน่นได้นี่ ความรู้ ความคิดอ๋อก็เพราะว่าได้ยินสิ่งดีๆเลยคิดดีเป็น เรียกว่าความคิด การพูดออกจากสอนตัวเองได้แล้ว ใช่ป่ะการลงมือทำได้เลิกทำสิ่งไม่ดีละ นี่ไง เขาเรียกว่ามรรคแปดไง พระเจ้าก็สอนหมดนะว่าสิ่งเหล่านี้ จะไปทำให้มันเกิดการสะจิตตะได้ คือการทำลายเอาสิ่งไม่ดีไม่งามที่มันฝังลึกอยู่ในสันดานเรา
ท
ข้ามภพข้ามชาติมาแต่ไหนแต่ไรเราไม่รู้ เราหัดทำมาตั้งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ความเป็นจริงมันทำมาตั้งเมื่อไหร่ ภพก่อนส่งข้ามภพใหม่มาออกมาเสร็จเพราะอะไรเราเริ่มเข้าใจว่าเพราะอะไร กรรมพันธุเนาะ
บอก
เขาบอกจินตมยปัญญามันจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าโสตมยปัญญาการได้ยินที่ด้วยหู
มันไม่เป็นยาเลย จน อย่าอย่าพูดเลย
เห็นไหม แล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติ ได้ลงมือแก้ไขได้ลงมือทำเนี่ย เพราะได้ยินได้ฟังได้เรียนรู้ จึงเกิดจินตมยปัญญา เราไม่หยิบเอาไอ้จินตมยปัญญาคือไอ้ความรู้สึกดีเนี่ยออกมาสอนไอ้สิ่งที่อยู่ในความคิดเรา ไอ้อยู่ในความคิดเราดันเสือกเอาสิ่งไม่ดีใส่ลงไปอีกเลยปรุงแต่งหนักเข้าไปอีกนั่นเรียกว่าอะไรสังขารจึงต้องหยุดสังขารซะก่อน
สั่ง
เห็นไหม หลวงปู่บอกว่าอะไรต้องดับสังขารให้ได้ก่อน คือหยุดปรุงแต่งต่างๆแล้วเอาไอ้จิตดีเนี่ยเข้าไปสอน ที่ไอ้จิตดีไปสอนไม่ได้ มันยังปรุงแต่งอยู่เรื่อยคือยังสังขารอยู่เรื่อยมันไม่มีทาง ก็ต้องหยุดให้ได้ พอมันจะสังขารปั๊บอย่านะ มึงก็ชั่วมานานแล้ว มึงก็จำใส่กะโหลกไว้มึงชั่วมานานแล้วมึงยังจะทำต่ออีกเหรอ ไหนมีอะไรดีๆบอกมาดิ เออไอ้จิตไอ้ตัวนี้ที่เรียนเนี่ยไอ้สิ่งนี้เขาไม่ดีเขาไม่ทำนะเนี่ยอย่างนั้นนะได้ยินมาอย่างนี้นะเนี่ยเรื่องดีๆเนี่ยหยิบมาทำบ้างดิเขาก็สอนมันสอน เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนได้
อืม
ขบวนการสจิตตปริโยทปนัง เปลี่ยนได้แน่นอน นั้นคนเราต้องมีสติให้ได้ เมื่อไหร่ที่เรามีสติแปลว่าเราเอา จินตมยปัญญาเนี่ยมาใช้ ปัญญามันจึงเกิดสติขึ้น สติเนี้ยมันจึงเข้าไปแก้ไข ความคิดคือจิต
จบเลย
แค่นี้เองอะเรื่องง่ายๆไม่ได้ยากอะไร
แต่ไม่ได้เรื่องแมวแล้ว
แต่ใช้ไหม ใช้ไหม ไม่ได้ใช้หรอก มันต้องใช้ตลอดดิ เขาบอกว่าอะไร ต้องพิจารณาตนเอง ที่สำคัญต้องรู้ตัวเองคือมีสติตลอด